สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชมว่านตัวหนึ่ง ซึ่งเราเองก็เพิ่งทราบว่า เขามีสองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์ที่ใบขอบใบหยักเยอะกับขอบใบหยักน้อย ณ ตอนนี้ที่เรามาอยู่ในครอบครอง ต้นนี้จะเป็นต้นที่ขอบใบหยักน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องค้นดูอีกที เพราะเราคิดว่าเราน่าจะมีทั้งสองสายพันธุ์ ว่านพญากาสักเขามีจุดเด่นที่ชัดเจนค่ะเป็นไม้ที่ใบมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าลงดิน แต่น่าแปลกตรงที่ว่าพอเข้าสู่ฤดูหนาว ว่านตัวนี้จะพักตัวค่ะ ทิ้งต้น ทิ้งใบแล้วก็เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดิน ยังกับไม้ล้มลุกพวกขมิ้นเนี่ย แล้วพอถึงหน้าฝนเขาก็จะแตกแบบนี้ขึ้นมาใหม่ ก็นับถือว่าเป็น เป็นว่านที่มีความแปลกมาก เพราะว่า ทำไมบ้านว่านที่มีลักษณะแบบนี้มันถึงยุบได้นะคะ แล้วก็ ส่วนที่คำว่าพญากาสักมันก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุ หนึ่ง อาจจะเหมือนใบสัก มีความใหญ่โตโอฬารเหมือนใบสักนะคะ อันนี้ใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือ คือถือว่าใหญ่มาก แล้วก็ใช้สำหรับสักก็ไม่แน่ใจว่าที่มาของชื่อจะหมายถึงอะไร แต่อีกชื่อหนึ่งของเขาที่มีความชัดเจนก็คือเสือนั่งร่มในความหมายก็คือ คือใบของเขาอะค่ะ แผ่กว้างใหญ่ไพศาลจน จนเสือตัวใหญ่ๆอะสามารถไปนั่งอาศัยเป็นร่มเงาได้ คำบรรยายของ ร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่ม เล่มสามนะคะเขาบอกว่าเป็นไม้ต้นขนาดกลาง ใบหนาสากมือ ต้นสูงไม่เกินสองฟุต แต่เราเคยเห็นสูงเกินอยู่นะคะ มันคงอยู่ที่ว่าความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อายุของไม้ที่มันมากขึ้น โดยมากมักจะเป็นพุ่มแจ้ พุ่มแจ้ก็คือพุ่มเตี้ยค่ะ ใบคล้ายใบสักแต่มีขนาดเล็ก รากฝอยมาก หัวว่านเหมือนหัวมันสำปะหลัง คือว่านเนี่ยเขาจะมีหัวนะคะ หลังจากคือไม้ทุกชนิดนะคะ ที่ยุบต้นเพื่อเก็บตัวในหน้าหนาวอ่ะ เขาเก็บตัวเพื่อสะสมหัว ให้หัวมีขนาดใหญ่ขึ้นในแต่ละปี แล้วพอถึงหน้าฝนฤดูฝนพอได้กลิ่นไอฝน เขาก็จะแตกต้นขึ้นมาใหม่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเข้าหน้าหนาวแล้วเขาเหี่ยวแห้งหายไปก็ก็ไม่ได้แปลว่าตายนะคะ แปลว่าเขาพักหัวเฉยๆ เราก็ต้องจำให้ได้ว่า กระถางไหนหรือดินบริเวณไหนมีไม้ต้นนี้อยู่ ทีนี้ประโยชน์เขาบอกว่าดอกและหัวใช้ทำยา ใบและหัวกินเพื่อความอยู่ยงคงต่อของมีคม เป็นว่านที่อยู่ในหมู่ว่านร้อยแปดประการ สำหรับเข้าพิธีอาบน้ำหุมน้ำมันต่างๆ ใบยังนำไปคั้นเอาน้ำไปผสมกับน้ำว่านต่างๆ เพื่อใช้ทำหมึกสักลงเลขยันต์ตามเนื้อหนังในร่างกาย ถือกันว่าเฉพาะว่านพญากาสักต้นเดียวนี้ หากถอนทั้งต้นนำไปต้มอาบให้ครบเจ็ดครั้ง จะทำให้หนังเหนียวโดยไม่ต้องเจ็บเนื้อเพราะเข็มสัก นักรบสมัยโบราณนิยมอาบน้ำว่านอันต้มแล้วจากว่านพญากาสัก เพื่อเป็นการชุบตัวก่อนจะออกศึก เพิ่มกำลังใจและทำให้อยู่คงต่อศาสตราวุธทั้งปวง สรรพคุณพิเศษ ปลูกไว้กับบ้านทำให้คนเกรงขาม ดั่งเกรงท้าวพญา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ บริวารเกรงกลัวยิ่งนัก ทำให้บารมีแก่กล้าเป็นที่ยำเกรงแก่เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงและทำให้ศัตรูผู้คิดร้ายมิอาจหาญทำอันตรายแก่ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านได้เลย ชื่อเรียกตามท้องถิ่น ว่านพญากาสัก ว่านเสือนั่งร่ม ว่านเสือร้องไห้ ว่านหอกหล่อ ว่านกาสัก ก็เลยเอามาให้ดูเพราะเราได้สรรพคุณเพิ่มเติมแล้วเราก็อยากเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ก็วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของว่านพญากาสัก สุดยอดว่านในตำนานสายคงกระพันอีกหนึ่งตัวนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมเรื่องราวดีๆของเราในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ